เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ เก้าสิบห้า เรื่องอื่นวางไว้ก่อน ตอนนี้ท่านควรอธิบายให้ข้าฟังแล้วหรือไม่ ท่านพาข้ามาที่เขตจินหมิง หาคนจำนวนมากเพื่อมาเฝ้า ขังข้า แม้แต่นอกเรือนก็ยังไม่ให้ข้าออกไปแม้แต่ก้าวเดียว สรุปว่านี่คือเรื่องอะไรกันเพียงแค่นึกถึงเรื่องที่เขากักบริเวณอย่างเต็มรูปแบบก็รู้สึกโกรธ ขังเธอไว้เพื่อหายาถอนพิษช่วยเหลือเจ้าเมืองชีให้เขา การกระทำเช่นนี้ต่างอะไรจากโม่อีเสียง เสียดายที่ก่อนหน้านี้เธอคิดว่าเขาดีกว่าโม่อีเสียง กักขัง คำที่นางใช้ทำให้โม่จิ่งอี้ไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขาให้ทหารซุ่มคอยปกป้องอยู่ข้างกายนางแม้แต่ความปลอดภัยของตนก็ไม่สนใจ ทว่าผลสุดท้ายต้องกลายมาเป็นผู้ร้ายที่ขึ้นชื่อว่าคุมขังนาง ซีเอ๋อ เจ้านี่ช่างไร้หัวจิตหัวใจ เจ้าคิดว่าเรื่องที่ข้าพูดถึงคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง เป็นเรื่องโกหกเช่นนั้นหรือ เพียงเจ้าก้าวออกจากจวนอาน ก็สามารถถูกมือสังหารจับตามองได้ตลอดเวลา ข้าเคยพูดกับเจ้าแล้ว จวนอานเองก็ไม่ปลอดภัยมือสังหารเหล่านั้นมองจวนอานเป็นหนามยอกอกตั้งนานแล้ว หากข้าไม่อยู่ที่จวน ไม่มีพวกเขา ผู้ใดจะปกป้องความปลอดภัยให้เจ้า ตอนนี้สถานะข้าเป็นเพียงเสี่ยวซื่อ ผู้ติดตาม ต่อให้อันตราย พวกเขาก็คงไม่ทำอันตรายกับข้ากระมัง ท่านทำการเอิกกระเริก ส่งคนมาปกป้องข้าเช่นนี้ มิใช่ว่าจะเป็นการปลุกเร้า ให้พวกเขาพุ่งเป้ามาที่ข้าหรอกหรือเขาชำเลืองมองนาง หัวเราะเยาะ หากมีเวลาว่าง ก็ส่องกระจกดูบ้าง เจ้าเคยเห็นเสี่ยวซือที่ไหนหยิ่งยโสเช่นเจ้า ต่อให้ปลอมตัวเหมือนเพียงใด คิ้วและดวงตากลับไม่เหมือนสักนิด ผู้ใดจะมองว่าเจ้าเป็นเสี่ยวซือจริง แม้จะกล่าวเช่นนี้ ภายในใจเขานั้นชัดเจนยิ่งกว่า นางเป็นเป้าหมายของมือสังหารตั้งแต่แรก ไม่ว่านางจะปลอมตัวเป็นอะไรเพียงแค่พวกมันสบโอกาส ก็จะต้องลงมือกับนางแน่ ไม่ว่าอย่างไร เขาก็จะไม่ยอมให้นางตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย มู่อิงซีขมวดคิ้ว รู้สึกเสมอว่าเหตุผลนี้ดูเป็นการบังคับที่มากเกินไป แต่เหตุใดเมื่อมันออกมาจากปากเขา กลับรู้สึกว่าช่างดูสมเหตุสมผล ข้ากับพวกเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกัน พวกเขาคงไม่มีเหตุผลที่จะทำร้ายข้า ผู้คนเหล่านั้นที่ตายไปแล้ว ต่างไม่มีเรื่องบาดหมางกับพวกเขา โมจิงอี้ตอบอย่างไม่พอใจ โมอิงซียังอยากพูดอะไรต่ออีกสักหน่อย ในเวลานี้ภายในเรือนก็เกิดเสียงการเคลื่อนไหว เมื่อตั้งใจฟังอย่างละเอียด จึงได้ยินว่าเป็นเสียงเก๋อเฉากำลังสนทนากับสตรีผู้หนึ่ง ช้าก่อนคุณหนูอาน หากไม่มีคำสั่งท่านอ๋อง ท่านไม่สามารถเข้าไปได้ องครักษ์เก๋อ ท่านอ๋องอี้ทำคดีความเพื่อเขตจินหมิง เดินทางมาแรมวันแรมคืน วันนี้ก็ยุ่งอีกทั้งวัน ท่านพ่อเป็นกังวลในสุขภาพของท่านอ๋อง สั่งให้ข้าส่งน้ำแกงตุ๋นบำรุงร่างกายมาให้ หากไม่สะดวก ขอเชิญองครักษ์เก๋อช่วยนำเข้าไปส่งให้ด้วย ส่งน้ำแกงบำรุง โมอิงซีได้ยินเสียงพูดจานุ่มนวลของสตรี คิ้วเลิกขึ้นเล็กน้อย มองผ่านม่านหน้าต่างไปยังลานเรือน คล้ายกับมองเห็นร่างอรชรอ่อนแอน ดึกดื่นป่านนี้ หากไม่มีความคิดอื่นใด เหตุใดผู้รักษาเขตอานจึงให้บุตรสาวที่ยังบริสุทธิ์ของตน มาส่งน้ำแกงบำรุงให้กับบุรุษด้วยตนเอง เห็นได้ชัดว่ามิใช่เจตนานี้ นางหันหน้าไปกระพริบตาให้โม่จิงอี้ที่กำลังขมวดคิ้ว ท่านอ๋องอี้ ท่านช่างหว่านเสน่ห์ไปทั่ว แม่นางตระกูลฉู่ก็ห่วงหาท่าน เดินทางมาถึงเขตจินหมิง คุณหนูอานก็ชอบท่าน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่แม่นางผู้นั้นจะรวบรวมความกล้ามาหาถึงที่ หากไล่นางไปคงดูไม่ดี และเป็นการหักหน้าผู้รักษาเขตอาน เท่ากับทำให้เขาลำบากใจ เพื่อไม่เป็นการทำลายเรื่องของท่าน ตรงนี้มอบให้ท่านจัดการ ข้าจะกลับไปห้องด้านข้างก่อน พูดคำเหล่านี้จบ นางก็ยกมือขึ้นปิดปากหัวเราะเบาๆ หมุนตัวเดินออกไปข้างนอก เมินเฉยให้กับสีหน้าโกรธเคืองของเขา แต่มือนางเพิ่งจะแตะโดนประตูห้องหนังสือ ก็ได้ยินเสียงเคร่งขรึมของเขาบอกให้หยุด เจ้าลองไปดูสิ ข้ารับประกันได้เลยว่า หากตอนนี้เจ้าก้าวเท้าออกจากห้องหนังสือเพียงครึ่งก้าว ข้าจะยกเลิกคำสัญญาที่ให้ไว้สามข้อ คืนนี้จะทำเรื่องของเราให้สำเร็จ ภายในใจม่อจิงอี้เกิดโทสะขึ้นมา ไม่เคยเห็นสตรีใดใจกว้างเท่านาง พยายามอย่างมากที่จะผลักไสเขาไปให้กับหญิงอื่น มุมปากโม่อิงซีกระตุกแรงๆหนึ่งที เป็นครั้งแรกที่นางเคยได้ยินว่าคำสัญญาสามารถเอากลับคืนได้ด้วย หรือไม่มีผู้ใดเคยบอกท่านว่าเกิดเป็นคนจะต้องรักษาสัญญา เขาส่งเสียงเห่อเย็นชา ยกมือขึ้นกอดอกแล้วจ้องมองนางด้วยสายตาเย็นชา ละทิ้งความคิดเล็กคิดน้อยเหล่านั้นของเจ้า คำสัญญาก็ต้องดูด้วยว่าให้ไว้กับผู้ใด เสียงเคาะประตูดังขึ้น เก๋อเฉาถามอยู่ทางด้านนอกประตูห้อง ท่านอ๋อง ผู้รักษาเขตอาน ให้คนเตรียมน้ำแกงบำรุงให้ท่าน คุณหนูอานนำมาส่งด้วยตนเอง จะรับไว้หรือให้นางนำกลับไป ออกไปเอาน้ำแกงบำรุงเข้ามา สายตาม่อจิ่งอี้ไม่ได้ละจากตัวของมู่อิงซี ปลายคางกระดกไปทางนาง แสดงถึงการบอกเป็นใน มู่อิงซีเบิกตากว้าง กล้ามองว่านางเป็นคนรับใช้เชียวหรือ ท่านสามารถให้นางเข้ามาส่งด้วยตนเอง หรือให้องครักษ์เต๋อเป็นผู้นำเข้ามา เขาถูกยั่วโมโหถึงขีดสุด ไม่แสดงความโกรธแต่กลับยิ้มออกมา โอ้ ให้นางเข้ามาส่งด้วยตนเอง ถือโอกาสบอกนางว่าเจ้าเป็นชายาข้าก็ดี ข้าจะได้ให้นางตัดใจจากสิ่งที่ไม่ควรจะคิด ซีเอ๋อ คิดว่าเงื่อนไขนี้ดีหรือไม่ ท่านชนะแล้ว โมอิงซีกรอกตาใส่เขา หมุนตัวเปิดประตูออกไปด้วยความโกรธเคือง เดินลงขั้นบันไดไป ภายในลานเรือน อานซือหย่ายืนอยู่ด้วยรูปร่างที่สะโอดสะอง สวมใส่เสื้อผ้าบางเบา ทำให้เรือนกายอรชรของนางดูโดดเด่นขึ้น เหมาะสมกับยามค่ำคืน ดูงดงามเป็นอย่างมาก มุมปากนางมีรอยยิ้มบางประดับอยู่ ยืนอยู่ที่เดิมเงียบๆอย่างเชื่อฟัง มองดูมู่อิงซีที่เดินเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นนางก็ยกมือขึ้น ส่งสัญญาณให้กับสาวใช้ที่อยู่ทางด้านหลัง เสี่ยวซี เอาน้ำแกงบำรุงให้เขา เจ้าค่ะคุณหนู สาวใช้เดินไปข้างหน้าด้วยความนอบน้อม นำปิ่นโตอาหารในมือยื่นให้มู่อิงซี รบกวนท่านด้วย อาซือหย่าพยักหน้าเล็กน้อยให้กับมู่อิงซี รอยยิ้มบางที่มุมปากไม่ได้เลือนหายไป หลังรอให้มู่อิงซีรับเอาปิ่นโตอาหารไปแล้ว อานซือหย่าก็เอ่ยต่อในทันที ช่วยนำคำขอบคุณของท่านพ่อข้า บอกแก่ท่านอ๋องอี้ด้วย น้ำแกงบำรุงต้องกินขณะยังร้อน เสี่ยวซี พวกเรากลับกันเถอะ ทิ้งคำพูดเหล่านี้ไว้แล้ว นางก็ไม่ยืดยาดอีกแม้แต่น้อย หมุนตัวเดินออกไปข้างนอกทันที มู่อิงซีมองดูแผ่นหลังของอานซือหย่าที่เดินจากไปอย่างเชื่องช้า คิ้วเลิกขึ้นเล็กน้อย บุตรสาวของจวนอานไม่เพียงสดใส ยังเป็นผู้ที่รู้จักมารยาทพื้นฐาน ด้านการปฏิบัติตัวต่อผู้อื่น การรับผิดชอบงาน เธอยอมรับว่าตนเองเทียบไม่ได้ เธอสงสัยเป็นอย่างมากว่า สรุปแล้วโม่จิ่งอี้เคยพบอานซือหย่าหรือไม่ สตรีเช่นนี้มิใช่ว่าสามารถดึงดูดความสนใจจากบุรุษได้มากกว่าหรือ เหตุใดเขาจะต้องวุ่นวายอยู่กับเธอไม่ยอมปล่อย เข้ามา หรือเจ้าจะยืนอยู่ข้างนอกจนรากงอก โมจิงอี้พลิกตำราพิชัยสงครามอ่าน รอนางนานแล้วไม่เข้ามาเสียที จึงเอ่ยออกไปอย่างไม่สบอารมณ์ มู่อิงซีเบ้ปาก ละสายตากลับมา ยกกล่องอาหารแล้วเดินกลับเข้าไปในห้องหนังสืออีกครั้ง วางปิ่นโตอาหารในมือลงตรงหน้าเขา เอ่ยด้วยรอยยิ้มประชดประชัน คุณหนูอานบอกว่าให้ท่านรีบกินตอนที่ยังร้อนอยู่ อย่าได้ทำร้ายหักหานน้ำใจที่ดีของนาง เจ้ากินเถอะ เขากล่าวพลางพลิกอ่านตำราพิชัยสงครามที่อยู่ในมือ ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมอง นางส่งมาให้ท่านกิน ข้าไม่กิน อีกทั้งเมื่อครู่ข้าก็กินอิ่มมาก กินไม่ลงแล้ว กินน้ำแกงแล้ว พรุ่งนี้ข้าจะพาเจ้าออกไปร้านสมุนไพร ที่เขาครอบครองทั้งหมด ล้วนเป็นเครื่องปรุงยาที่ล้ำค่าหายาก โมจิงอี้เงยหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม รู้จักจุดอ่อนของนางเป็นอย่างดี เป็นเช่นนั้นจริง โมอิงซีรู้สึกตื่นเต้น คิดดูอย่างถี่ถ้วน ก็เป็นแค่ช่วยเขาจัดการน้ำแกงตุ๋นเท่านั้น จึงยืนยันคำพูดของเขาอีกครั้ง พูดแล้วต้องทำตามที่พูด แน่นอน มู่อิงซีเปิดปิ่นโตอาหารทันที แต่หลังจากที่กลิ่นของน้ำแกงตุ๋นลอยกระจายออกมา ใบหน้าของนางก็ดูผิดหวัง ท่านกินเองเถอะ พูดจบก็ผลักชามน้ำแกงไปทางเขา ด้วยใบหน้าที่แสดงออกว่ารังเกียจ โมจิงอี้เห็นสีหน้านางแบบนี้ จมูกขยับเล็กน้อย จากการแยกแยะกลิ่นที่อยู่ข้างในแล้ว ก็เข้าใจปฏิกิริยาของนางบ้างเล็กน้อย ทิ้งตำราพิชัยสงครามในมือ ยกช้อนขึ้นมาแล้วตักลงไปในน้ำแกง ที่ก้นน้ำแกงมีเต็กปี่ไส้แก่ตุ๋นยา ถูซือจือ สำหรับจุดประสงค์ของผู้รักษาเขตอาน แม้ไม่พูดก็รู้ได้ คิ้วของโมจิงอี้เลิกขึ้นเล็กน้อย ในเวลาอันรวดเร็วก็เปลี่ยนเป็นยืดเส้นยืดสาย มุมปากแย้มออกเล็กน้อย เงยหน้าขึ้นมองมู่อิงซี ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกรังเกียจ เจ้าแน่ใจว่าจะให้ข้าดื่ม รอยยิ้มชั่วร้ายของเขาทำให้เธอรู้สึกตกใจ ในฉับพลันนึกขึ้นได้ว่า คืนนี้พวกเขาพักอยู่ห้องข้างกัน หากเขากินน้ำแกงถ้วยนี้ ทำให้พลังอย่างร้อนขึ้น ตกดึกหากเกิดความต้องการ แล้วมาลงที่เธอจะทำอย่างไร คิดได้เช่นนี้ เธอก็รีบเก็บชามน้ำแกงกลับมา ปิดฝา หิ้วปิ่นโตอาหารเดินออกไปข้างนอก พอไปถึงลานเรือน ภายในหัวคิดจะนำน้ำแกงตุ๋นนั้นเทลงท่อน้ำทั้งหมด ขณะเดินกลับก็นำเอาปิ่นโตอาหารที่ว่างเปล่า ยัดเข้าไปในมือเก๋อเฉา ออกคำสั่งเน้นย้ำด้วยท่าทางที่จริงจัง องครักษ์เก๋อ หลังจากนี้หากคุณหนูอานมาส่งน้ำแกงตุ๋นอีก ให้ปฏิเสธไป จำได้หรือไม่ พะยะค่ะ มู่อิงซีสั่งเสร็จก็เดินกลับเข้าไปในห้องหนังสืออีกครั้ง ยืนอยู่ที่หน้าประตู แต่กลับไม่ได้เดินเข้าไปอีก โม่จิงอี้ มิใช่ว่าข้าไม่ยอมกินน้ำแกง แต่นี่มันไม่เหมาะที่ข้าจะกิน เมื่อครู่เรื่องที่ท่านรับปากข้า โม่จิงอี้ส่ายหน้าแล้วหลุดยิ้มออกมา เอ่ยคำต่อจากนาง วางใจเถอะ ข้ารับปากว่าจะพาเจ้าออกไปข้างนอกแล้ว ไม่มีทางมีปัญหา มีคำพูดนี้ของเขา ใจที่เป็นกังวลของเธอก็วางลงได้ ข้าจะกลับไปพักที่ห้อง ไม่อนุญาตให้แตะต้องข้าวของข้า โดยไม่ได้รับอนุญาต ชื่อชูและชื่อฮาว่าเฝ้าอยู่ในเรือน มองเห็นพระชายาที่ตนคอยรับใช้ วิ่งเข้าวิ่งออกจากที่ไกลๆ แม้จะไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่ตอนที่พวกนางมองเห็นพระชายาเทน้ำแกงตุ๋นที่อานซื้อยานำมาส่งให้ทิ้งนั้น ทั้งสองคนก็มองหน้ากันเลิกลัก ชื่อฮาวากระตุกชายเสื้อของชื่อชู ซักถามอย่างไม่มั่นใจ ชื่อชู พระชายาเทน้ำแกงตุ๋นที่คุณหนูอานนำมาส่งให้ท่านอ๋องสี่ทิ้ง เจ้าว่าหรือพระชายาจะเกิดความหึงหวง เจ้าถามข้า แล้วข้าจะถามผู้ใด ชื่อชูกรอกตาใส่ นางทั้งสองเห็นเหตุการณ์ไม่ต่างกัน จะรู้ได้อย่างไรว่าภายในห้องหนังสือ ระหว่างพระชายาและท่านอ๋องสี่ สรุปว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ วันรุ่งขึ้น มู่อิงซีปลอมเป็นผู้ติดตาม เดินทางออกมาพร้อมโม่จิงอี้ ผู้ร่วมเดินทางก็มีผู้รักษาเขตอานและเจียนเจิ้งด้วย เพื่อไม่ให้ถูกเปิดเผยตัวตน ตั้งแต่ต้นจนจบ นางติดตามเก๋อเฉาตลอด ก้มหน้าเล็กน้อย พยายามทำตัวให้มีตัวตนน้อยที่สุด หารู้ไม่ว่าแค่นางปรากฏตัว เจียนเจิ้งก็เริ่มสงสัยในตัวนางแล้ว เพราะนางไม่เงยหน้า จึงไม่ได้สังเกตว่าในสายตาของเขาตกอยู่ที่ตัวนาง กลุ่มคนจำนวนหนึ่งหยุดลงตรงหน้าร้านขายยา มู่อิงซีได้กลิ่นหอมรุนแรงของสมุนไพร ทำให้รู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก เงยหน้าขึ้นมองอักษรสี่คำบนป้ายดิ้นทอง ร้านยาเหรินเจิ้ง ตลอดเวลาที่เดินทางมา ในบรรดาร้านรวงต่างๆ มีร้านนี้ที่กว้างใหญ่ที่สุด ไม่แพ้ร้านที่อยู่ในเมืองหลวงแม้แต่น้อย มองลอดผ่านประตูใหญ่ของร้านเข้าไป เธอพยายามมองสืบเสาะดูภายใน แต่โม่จิงอี้และผู้อื่นยืนบังอยู่ที่หน้าประตูใหญ่ กล่าวด้วยความสุภาพ มีท่าทีลังเล และไม่ได้เดินเข้าไป โดยธรรมชาติแล้วตัวเธอจึงมองไม่เห็นอะไร หลังผ่านไปครู่ใหญ่ เฒ่าแก่ร้านขายยากล่าวจบ ยิ้มพลางยกมือขึ้นคำนับไปทางโม่จิ่งอี้และผู้อื่น ต้อนรับเข้าไปทางด้านใน มู่อิงซีกำลังจะก้าวเท้าเดินเข้าไปข้างใน ก็ถูกเก๋อเฉาห้ามเอาไว้เสียก่อน เก๋อเฉากระแอมเสียงเบา ส่งเสียงเตือน พระชายา ฐานะตอนนี้ของท่านไม่เหมาะที่จะเข้าไป ทำได้เพียงรออยู่ด้านนอกกับข้าน้อย โม่อิงซีอยากยกมือกุมขมับเป็นอย่างมาก นางไม่สามารถเข้าไปได้ เช่นนั้นนางมาด้วยจะมีประโยชน์อะไร ไม่สู้ปรุงยารออยู่ที่จวนอานจะดีกว่า แม้นางอยากจะเข้าไปมากแค่ไหน ท้ายที่สุดก็ต้องอดทนไว้ ดวงตาทั้งสองข้างยังคงมองไปทางด้านในไม่กระพริบ ท่านอ๋องอี้ นายท่านเจียน นายท่านอาน เครื่องปรุงยาล้ำค่าและหายากของร้านยาเหรินเจิ้ง มีชื่อเสียงเลื่องลือ เฒ่าแก่เหวยเจ้าของร้านขายยาที่ใหญ่ที่สุดของเมืองหลวง บางครั้งยังมาขอยากับผู้แซ่เจิ้ง ถ้ามิใช่สถานการณ์ในครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษ ข้าคงไม่ขายร้าน แต่ตอนนี้ไม่มีหนทางอื่น ท่านทั้งสาม ท่านดูเถิด สามารถเสนอราคาที่ดีมาให้ข้าได้หรือไม่ เฒ่าแก่แย้มรอยยิ้ม ทำตัวน่าสงสาร พยายามถามถึงราคาที่น่าพอใจ มู่อิงซีใช้หูทั้งสองข้างฟังคำพูดของเฒ่าแก่เจิ้ง เบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ ร้านขายยาที่ดีขนาดนี้ คาดไม่ถึงว่าเขาจะขายให้แก่ผู้อื่น มิสู้ให้เฒ่าแก่เจิ้งเสนอราคามา โมจิงอี้สอบถามด้วยความสงบเยือกเย็น มีประโยคนี้ของเขา เฒ่าแก่เจิ้งจึงมีความกล้าขึ้นเล็กน้อย แสดงสัญลักษณ์มือโดยไม่ต้องคิด เสนอราคาที่เขาอยากได้ออกมา เพียงเจียนเจิ้งและผู้รักษาเขตอานได้ยิน ทั้งสองต่างขมวดคิ้ว แต่โมจิงอี้ไม่แม้แต่จะขมวด ครู่ใหญ่เขาก็ก้มหน้าหัวเราะเล็กน้อย เฒ่าแก่เจิ้ง ทุกคนต่างเป็นผู้เฉลียวฉลาด ตอนนี้ร้านยาของท่านหากไม่ส่งต่อให้จวนขุนนาง โดยพื้นฐานแล้วไม่มีผู้ใดกล้ารับช่วงต่อ ท่านเสนอราคาตามอำเภอใจขนาดนี้ การทำการค้าร่วมกันจะเจรจาต่อไปได้อย่างไร หากจวนขุนนางยอมแพ้ การค้านี้ก็ทำได้เพียงอยู่ในมือท่านต่อไป แต่การกระทำที่เกินตัวของท่านอาจทำให้ท่านถึงแก่ชีวิต เฒ่าแก่เจิ้น หากมีผลลัพธ์เช่นนั้น ท้ายที่สุดจวนขุนนางก็จะรับเอาการค้านี้ของท่านไป โดยปราศจากเงื่อนไขใด ชีวิตสำคัญหรือเงินสำคัญ ข้าเชื่อว่าเฒ่าแก่สามารถใช้ดุลยพินิจพิจารณาได้ นนี่ ท่านอ๋องอี้ ครึ่งหนึ่ง ผู้แซ่เจิ้งต้องการเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น ใบหน้าเท่าแก่เจิ้นขาวซีด ยอมเปลี่ยนคำพูดทันที ข้าสามารถให้มากที่สุดคือห้าหมื่นสอง หากเท่าแก่เจิ้นต้องการมากกว่านี้ ข้าก็จำใจต้องให้ท่านเก็บกลับคืนไป ท่านอ๋องอี้ เท่าแก่เจิ้นมองเขาด้วยใบหน้าที่ขมขื่น ท่านอ๋องอี้ ห้าหมื่นสองนี่ช่าง เครื่องปรุงยาที่ล้ำค่าหายากที่ดีหน่อยในร้านของข้า เพียงแค่ขายออกไปก็สามารถขายได้ในราคาถึงหมื่นสอง เงินห้าหมื่นสองสำหรับต้นทุนของร้านขายยาแล้ว ถือว่าราคาต่ำไป ยังคิดจะรักษาราคาเดิม เช่นนั้นก็สละชีพเถอะ พูดประโยคนี้จบ โมจิงอี้ก็หมุนตัวกลับเตรียมเดินจากไป ชช้าก่อน ท่านอ๋องอี้ อย่า ผู้แซ่เจิ้งไม่ได้หมายความเช่นนั้น ชีวิตสำคัญ ผู้แซ่เจิ้งอยากจะส่งต่อร้านยานี้ให้ผู้อื่นจริง เพียงแต่ว่า เท่าแก่เจิ้นอึกอักลังเลอยู่สักพัก ไม่ตัดสินใจ ข้าให้เวลาเจ้าหนึ่งถ้วยชาในการตัดสินใจ รอข้าดื่มชาถ้วยนี้เสร็จ หากเจ้ายังไม่มีคำตอบ ข้าก็จะไม่เอาร้านยานี้แล้ว โมจิงอี้กล่าว พางเอนกายพิงเก้าอี้หวายด้วยท่าทางเกียจคร้าน เขี่ยใบชาที่อยู่ในถ้วยเล่นเบาๆ มู่อิงซีพยายามใช้สายตาสำรวจคนจำนวนมากที่อยู่ในร้าน เพื่อประติดประต่อบทสนทนาที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน ทำให้เธอสามารถคาดเดาเรื่องที่โม่จิงอี้วางแผนจะรับช่วงต่อร้านยา และกำลังกดราคาได้แล้ว เธอสงสัยมากว่า เพราะเหตุใดเท่าแก่เจิ้นจึงต้องยอมลำบากใจส่งต่อร้าน ขณะที่เท่าแก่เจิ้นกำลังลังเล ทหารสองนายก็เดินเข้ามาด้วยความรีบร้อน ยกมือขึ้นคำนับโม่จิงอี้และผู้อื่น ทูลท่านอ๋องอี้ นายท่านเจียน นายท่านอาน เมื่อเช้าเกิดคดีฆาตกรรมขึ้นที่หมู่บ้านถังโขอีกครั้ง ตระกูลผู้แซ่เฟิงโชคร้าย ถูกลอบฆ่า เป็นการตายที่น่าเวทนาเหมือนกับคดีครั้งก่อน หมู่บ้านถังโค เฟิง ตระกูลเฟิง ริมฝีปากเท่าแก่เจิ้นสั่นระริก ใบหน้าขาวซีด ผู้รักษาเขตอานมีสีหน้าสับสน หันไปทางโม่จิงอี้ ก็เห็นเขาวางถ้วยชาลง ลุกขึ้นจากเก้าอี้หวาย ไปดูกันหน่อย พูดจบประโยคก็เหลือบมองเท่าแก่เจิ้น ซึ่งยืนอยู่ทางด้านข้าง และมีสีหน้าขาวซีด ก่อนข้ากลับมา เจ้าลองพิจารณาดูให้ดี เจียนเจิ้งและผู้รักษาเขตอานเดินตามหลังโมจิงอี้ออกจากร้านขายยาไป โมจิงอี้หยุดฝีเท้าตรงหน้าเก๋อเฉาและมู่อิงซี กล่าวกับเจียนเจิ้งและผู้รักษาเขตอาน พวกท่านเดินทางไปก่อน เดี๋ยวข้าตามไป เจียนเจิ้งมองประเมินมู่อิงซีอีกครั้ง ตอบรับพร้อมกับผู้รักษาเขตอานแล้วจากไป โมจิงอี้สั่งเก๋อเฉาเสียงเบา ส่งนางกลับจวนอาน คุ้มกันให้ดี พะยะค่ะ เก๋อเฉาเพิ่งจะตอบรับ ก็เห็นมู่อิงซีที่อยู่ทางด้านข้างส่ายหน้า ข้าจะไปด้วย ไม่อนุญาต โอ้ ไม่ตามท่านไปก็ได้ งั้นข้าไปเอง เจ้า โมจิงอี้รู้สึกอับจนปัญญา เขารู้ดี ขอเพียงนางตั้งใจจะทำ เก๋อเฉาก็ห้ามนางไว้ไม่ได้ ดังนั้นเทียบกับการให้นางเปิดเผยตัวตนท่ามกลางอันตรายเพียงลำพัง มิสู้นำนางติดตามไปด้วยกันกับเขา โมจิงอี้ถอนหายใจ ก่อนจะรับปากก็เสนอไปหนึ่งเงื่อนไข พาเจ้าไปด้วยย่อมได้ แต่เจ้าห้ามไปไหนมาไหนตามใจตน จะต้องติดตามข้ากับเก๋อเฉาเท่านั้น ได้
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ